You a fool's gold. Yes, I did it all for love. Yes, I did.
สวัสดีครับผมต่อนะครับ อ่า คลิปนี้ คลิปนี้ไปได้ ไอ้นี่มา BG เป็นมีดเดินป่านะครับของแบกิว ไม่รู้ว่ามันมีของแท้ขายหรือเปล่านะครับใน Shopee แต่กดเข้าไปมีดเดินป่า BG มันก็ขึ้นมาราคาร้อยกว่าบาท ร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ก็กล่องแบบนี้ครับความคมมันก็ใช้ได้อยู่นะ ไม่รู้ว่ามีของแท้ขายหรือเปล่านะครับ แต่อันเนี้ยผมว่าไม่น่าแท้ หรือมันเป็นของแท้ก็ไม่รู้นะ ในกล่องก็นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็น เป็นวิธีการเอาตัวรอดนะ ในป่า ขอบขอบนี่มีไม้บรรทัดด้วยเป็นภาษาอังกฤษหมดนะครับ อ่า อันนี้ เป็นวิธีเอาตัวรอด อันนี้น่าจะเป็นวิธีดูทิศ วิธีดูทิศโดยใช้ท่อนไม้ ตั้ง แล้วก็วางหิน เนี่ยวางหินตามรูปนะครับ ใช้ดวงอาทิตย์ ส่วนอันนี้อันนี้ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกัน ใช้นาฬิกา อันเนี้ยไม่เข้าใจ อันนี้เป็นวิธีทำกับดัก ดักสัตว์นะครับ นี่ทำเป็นบ่วง อันนี้เป็นบ่วงกับกลไกไม้ดีด เวลาสัตว์ติดตรงนี้ ไม้มันจะเด้งขึ้นไป แล้วห่วงนี่ก็จะรัด อันนี้เป็นกลไกหินทับนะครับ วางเหยื่อไว้ตรงนี้แล้วก็เอาไม้ค้ำหินไว้ พอมาโดนปุ๊บ มันก็จะร่วงมาทับ แต่น้ำหนักหินต้องหนักนะ ไม่งั้นมันก็หลุด ส่วนอันนี้เป็นวิธีผูกเงื่อน อันนี้ อันนี้เป็นวิธีเก็บน้ำนะครับ นี่อะไรวะ อันนี้วิธีเก็บน้ำเนี่ย ขุดหลุมแล้วก็เอาแก้วไปรอง แล้วมันจะมีหยดน้ำอยู่ข้างล่าง ใช้แสงอาทิตย์เนี่ย ผมเคยดูอยู่ อันนี้เป็นวิธี วิธีจุดไฟนะครับอันเนี้ย อันนี้ใช้เป็นแบบคันธนูปั่นไม้ มันจะเลื่อนไปเลื่อนมาอย่างเงี้ย อันนี้เป็น ถูวิธีถูถูไม้ในร่องไม้อีกอันหนึ่ง ถูไปเรื่อย ผมว่าอันนี้น่าจะเบาเบาแรงสุดแล้ว อันนี้แบตเตอรี่ แบตเตอรี่เนี่ยหายากครับ ถ้า หลงป่าจริงๆอ่ะไม่มีใครพกแบตเตอรี่ไปหรอก หรืออาจจะมีก็ได้ครับ power bank power bank ก็เอามาช็อตขั้วได้นะ ช็อตให้มันเกิดความร้อนอ่ะ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นวิธีสะท้อนแสงมั้ง สะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์ ให้มันไปสะท้อนกับเฮลิคอปเตอร์ อันนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ส่วนอันนี้ อันนี้น่าจะเป็น วิธีลมควัน ลมควันเนื้อ มั้ง เนี่ยมันมี ข้อมูลบอกอยู่ไปแปลกันเอาแล้วกัน ขี้เกียจแปล ถ้าใครสั่งไว้นะ อยากลองแปลดูก็ ก็จะเข้าใจยังไงนะครับ แต่ผมขี้เกียจ ไอ้พวกนี้ เป็นวิธี ทำที่พัก ไอ้หาไม้ หาไม้ต้นใหญ่ๆ หาต้นไม้ใหญ่ๆครับ แล้วก็เอากิ่งไม้เนี่ยมาพาดไว้ ฝั่งหนึ่ง แล้วก็ทำเป็นที่นอน อันนี้ที่นอนแบบเพิง เพิงเดี่ยวนะ หลังคาเดี่ยว อันนี้เป็นหลังคาคู่ ไอ้นี่ขุดหลุม <laughs> ขุดหลุมผมว่าไม่ work ครับ แต่ถ้าเป็นพื้นที่หิมะ อาจจะต้องขุดนะ เท่าที่ผมดูมานะครับ เพราะว่าหิมะมันหนาว ต้องขุดโพรงลงไป ไอ้นี่อยู่ใต้ต้นไม้ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไอ้นี่ขึงเต็นท์ ก็มีประมาณนี้ครับ ตำราเอาตัวรอด Survival เรามาดูมีดกันดีกว่า นี่นี่มีด มันจะมีกระเป๋ามาให้แบบนี้ นี่ก็ใส่เข็มขัด ขัดเสียบ มีดคมนะครับ ใช้งานต้องระวัง นี่ รูปทรงมีด ผมเอาแบบเรียบมานะ มันจะมีแบบ เนี่ยแบบเรียบ มันจะมีแบบตรงนี้เป็นหยักๆก็มี ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาไปฟันอะไรหยักๆ อันนี้ปอกมะม่วงดีจังเลยเนี่ย เนี่ยคมนะครับ คมกริบเลยแหละ ตอนพับอะตอนพับเก็บอะเนี่ย ตอนพับเก็บ ระวังมันแดกนิ้วนะครับ เนี่ยแล้วนิ้ววางไว้เงี้ยเรียบร้อยเลย ดีแล้วที่มันทำไม่เด้งอะ ถ้าเป็นมีดพับ บางยี่ห้อนะครับ พับมาแบบเนี้ยมันจะเด้งกึ๊บ เข้าเลย อันนี้มันทำแบบฝืดๆไว้ นี่ครับเข้ามาก็สนิท แล้วก็ดีดก็ต้องใช้แรงนะ ต้องใช้แรงสลัดแรงๆหน่อย อันตรายครับมีดอ่ะ เดี๋ยวจะเทสความคมให้ดู นี่ครับ อันนี้กระดาษ เอ สี่ นะครับ ดูดิ เนี่ย คมกริบเลย ถึงมันจะไม่คมแบบมีดทำอาหารนะ แต่มันก็ มือแหกได้นะครับ คมขนาดนี้ กระดาษละเอียดเลย นี่ครับ รูปทรงสวยดี ความคม ดูขนกันเนี่ย ขนหลุดเลยนะครับ เนี่ย ขนหลุดเลยนะ นี่ คมไหมล่ะ โกนขนได้เนี่ย อ่าครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ส่วนมีดเล่มนี้ผมจะพกเก็บไว้ในกระเป๋า เพราะว่า ไปไร่ไปนาไปสวนเนี่ย มันต้องมี เอาไว้พวก เก็บพวก ผลไม้อะ ไว้ปอกกิน บางทีก็เอาไว้ตัด อะไรก็ได้ครับที่มันจำเป็นต้องใช้มีด อันนี้มันเล็กไงเก็บไว้ในกระเป๋าได้ แล้วก็ในแอป Shopee นะครับมันสั่งง่าย มีดพวกเนี้ย เด็กน้อยไม่ควรเล่นนะครับ ให้ให้มีอายุหน่อยดีกว่า ถ้าจะสั่งนะ เพราะว่าแอป Shopee มันจำกัดอายุสั่งซื้อไม่ได้ ใครสั่งมันก็ส่งได้หมดนะครับ ก็ต้องระวังกันด้วย ถ้าผู้ปกครองดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ ดู ลูกหลานของคุณด้วยนะครับ ว่าไปสั่ง อะไรแบบคมๆมาเล่นหรือเปล่า ก็ต้องดูดูแลกัน หน่อยนะครับ เรื่องนี้ก็พูดลำบากนะ เพราะว่าในแอปมัน มันจำกัดไม่ได้อะ มันสั่งได้แบบฟรีสไตล์เลย มันจริงมันก็เป็นของใช้นะครับ แต่ต้อง ใช้ในมือผู้ใหญ่ เด็กๆ เดี๋ยวนิ้วเปิด ครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไป ไปละ มีเพียบเลยนะ เนี่ยแบบเนี้ย ร้อยกว่าบาท ร้อยแปดสิบ สองร้อย ไม่รู้ว่าของแท้มันมีขายที่ไหนเหมือนกัน อันเนี้ยผมว่าไม่แท้หรอก แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ